เป็นไงแม่โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มันร้อน
โอ้โหเป็นไงแม่
อร่อย
โอ้ยขอสักชิ้น
น้อง
<laughs> ก็อยากกินเหมือนกันเนี่ย
อุตส่าห์ไม่ชวนแล้วเนี่ย
กรอบกลุ่ม
เออ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้นะอยู่ในช่วงตะลุยกินนะวันนี้เรามาตะลุยกินที่งานภูเขาทองนะครับ
ค่ะ
บอกวันนี้เรามาบ่าย 3นะคนเริ่มมาเดินกันแล้วนะครับก็
อืม ใช่
ร้านแรกแม่เดือนซื้อมาแล้วนะเป็นหมูยออุบลนะครับนี่เลยเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ถ่ายซื้อมาก่อนแล้วก็ร้านที่2นะนั่นก็คือร้านแม่อรพันธ์นะครับนี่หอยจ้อนะครับแม่เดือนสั่งเป็นหอยจ้ออะไร
เออแบบทอดแล้วค่ะแบบชุดละ 100
ครับ อ๋อนี่เลยใช่ไหมจ้อปูนะแม่นะ
อืม ใช่ค่ะ
ชุดละ100 บาทใช่ไหมครับ
อืม
อุ้ยนี่ขนาดมาบ่าย 3นะแม่คนเดินกันแล้วนะ
ใช่
ถ้ามามืดนี่เช็คอินแล้วกลับบ้าน
ใช่ไม่ได้เข้ามาหรอก
วันนี้น้องฟิวไม่ได้มาเขาติดเรียนถ้าเกิดว่าเรามามืดใช่ไหมคงไม่ได้เดินหรอก
ใช
แล้วช่วงนี้ฟิวเลิกประมาณทุ่มหนึ่งใช่ครับแม่ระหว่างรอจอนี่เดี๋ยวเราไปซื้อขนมเปี๊ยะข้างๆก่อนแม่
่ ทุ่มหนึ่ง อ่าได้มา
ไปร้านนี้คืออร่อยมากนะ นี่เลยนะครับ
ไส้เขาเยอะ
นี่ขนมเปี๊ยะแม่ปูนะครับ
นะ
ไส้เขานี่แบบโอ้โหโกรธใครมาก่อน
เราเอาฟักไก่ไข่เค็มแล้วกันเนาะ
นี่เลยนะฮะ
เอาฟัก
อันนี้ขายไงครับพี่
ลูกละ199
ลูกละ199นะครับ
เอา
ครับ
เอาฟักไข่เค็มค่ะ
ครับแป้งเขาบางมากนะครับแล้วไส้เขานี่คือเน้นๆเลยนะ
อืมแล้วมันมีหลายไส้นี่ไงเขาจะรวมไส้อย่างนี้ก็ได้
อ่าฮะ ครับ
แต่เราเอาไส้ฟักไข่เค็ม
อือฮึนี่เลย อันนี้คือรวมนะ
ใช่ ค่ะ
มาได้มาแล้วจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
อืม
นะ เราซื้อบ่อยนะครับ
อ่ะจอเราได้แล้วนี่อยู่นี่
มา ไหนได้แล้วแม่เอามาร้านนี้อร่อยแม่เดือนชอบมากนะครับ
ใช่ ดู
ร้อนนะแม่
ใช่ดูปูดิ
โอ้ยเน้นๆร้อนนะ
นี่ นี่คือเนื้อปู น้ำจิ้มอะไรยังไม่จิ้มนะเดี๋ยวชิมให้ดูก่อน
อ่าฮะ เป็นไงแม่
อืมอร่อยมันต้องกินร้อนๆอืม
อุ้ยแม่ขนมลาก็มี ขนมลาก็มีนะ
เอาแบบไหน
เอาแบบนิ่มดีกว่าแม่ นี่เลยนะขนมลาป้าพร้อมนะครับ40 บาทนี่ทำสดๆเลยนะ
ไม่เอาสามแผ่นสามชุด100
อือฮึ แม่ก็ทำสดๆตรงนี้เลยนะ
ใช่
ปกติจะเจอตามงานศาสตร์เดือน 10นะ
อืม
ที่นี่มีขายด้วยนะครับ
ไม่ปีโน้นที่เรามาก็มี
ของ มีใช่ไหม
อยากจะบอกว่าที่นี่มีจะบะดะทอดด้วยนะ
ล่อ
ถ้าเราหาเจอ
ถ้าเราหาเจอใช่ไหม
พ่อข้าวหลามจิ๋ว
ไหน
นู่น เอาปะ
สนใจเอาดิไปข้าวหลามจิ๋ว
20 บาท
20 บาทนะครับ
เราเอาแค่สักสามพอนะจะได้ไม่หนักมาก เอาสามกระบอกค่ะ เอาขาวค่ะ
เฮ้ยดำสักอันสิแม่
ดำอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
จัดร้านสวยมากแม่
อื
อืม น่ากิน อยากคิวอยากคิว
ของหนัก
ของหนักอันนี้ของหนักใช่ไหม
เราซื้อเยอะมากเลยอะ
นี่น้องๆดูเดินจากโน่นมานี่เองนะของที่เต็มมือหมดแล้ว
ใช่ ยังไม่ถึง100 เมตรเลย
เออ เอาแล้วเฮ้ยร้านนี้ขายถูกนะ
บอก20 บาท
กระบอกละ20 บาทนี่บอกเลยนะ5กระบอก100
อืม
ใช่เหรอใช่
มันก็ใช่อยู่แล้ว
อ๋อมันก็ถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหมไม่ผิดนะ
ไอ้เกี๊ยว
เกี๊ยวซ่าก็มีแม่ได้หมดแหละ
ถ้าเกี๊ยวแบบซื้อแบบว่าเอาไปทอดเองไหมใส่ตู้เย็นไว้
ก็ได้นะได้เหรอ
เออได้นี่ไง
มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่เกี๊ยวซ่านะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราไปทอดเองก็ได้เหลือไปนึ่งก็ได้
อือฮึ
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้ชุดละ60จ้ะ
เอาชุดนึงค่ะ
แบบนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะถ้าทอดเรายังกินไม่ทันไง
เออใช่แม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปทอดพรุ่งนี้
เอาให้เผื่อกับฟิลด้วยว่างั้น
อ่าใช่ใช่
โอ้แต่ร้านเขานี่มีทั้งทอดและไม่ทอดนะครับสามารถเลือกได้นะครับทุกคนนี่
ใช่
อ่ะรับมาอีกหนึ่งนะครับ เราน่าจะเอารถเข็นมานะ
รถเข็นมาเราก็เดินไม่ได้
<laughs> เออคนเยอะคนเยอะ
อืม
นี่เลยขนมเบื้อง1 บาท
ส่งได้เลยค่ะพี่บาทเดียวเลยค่ะเท่า
พระราม 2ด้วยว่างั้น
อืม
ไหร่ดีคะ
เอา40ค่ะ
เอาอย่างเดียวผสมไหมพี่
เอาหวานอย่างเดียวค่ะ
ไต้หวัน40จ้า
โอ้
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะมาแม่ชิมเลยชิ้นละ1 บาทมีอยู่จริงนะ
อันนี้2ชิ้นนะ
อ่ะฮะ โอ้โหเป็นไงแม่
อร่อย
โอ้ยขอสักชิ้นดิ
เอ้า
<laughs> ก็อยากกินเหมือนกันเนี่ย
อุตส่าห์ไม่ชวนแล้วเนี่ย
กรอบกลุ่ม
เออ ไข่
ไข่ของหวานก็มีนะครับ
ขนมถังแตก
เบรกเลยแม่มีเบรกด้วยมีเบรกด้วยขนมถังแตก
เอามา
<laughs> นี่นะครับ
ชิ้นนึงค่ะ
แม่เอาอะไร
อันนี้ค่ะ
ฮะ
ไส้มะพร้าว
ไส้มะพร้าว ฝั่งนี้น่าทานมากเลยแม่
อืม ไข่หลุม
ใช่ไหม
มีแบบอันนี้ด้วยนะ
เอาไหม
เอาอันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
<laughs>
เอากล่องหนึ่งค่ะ
พักไม่ได้เลยเอาทุกอย่าง <laughs> กินหมดนะ <laughs>
อันนี้เรากินตอนไหนก็ได้
นี่เลยอันนี้เขาเรียกว่าไข่นกกระทาต้มนะครับ
ใช่ อันนี้นกกระทาหลุม
อือฮึ ไหนดูแม่
นี่ไง
หนักไปทางหวานนะเราเนี่ย <laughs> ไป
ซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อนแล้วค่อยลดทีหลัง
อ่ะฮะ เดี๋ยวดูก่อน
อุ้ยน้ำฝั่งนู้น
อุ้ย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 ปากจูเลยว่ะ
ทำไมมันสีเขียวใส่ใบเตย
20 บาท ใช่เดี๋ยวไปดูกันแม่อ่ะไป น้ำลำไยสดก็มีนะครับ ร้านนี้มี3ไซส์นะ20 35 40นะครับ โอ้
เนื้อใสมาก
ใช่น่าทานน่าทานนะครับ
เสียดายกาฟิลไม่ได้มาเนาะ
นะบอกฟิวว่าไงพลาดแล้ว
เดี๋ยวแม่กินเผื่อ
<laughs> โอ้โห
อันนี้ 35นะเนี่ย
ล้นแม่
เดี๋ยว
แม่ต้องชิมก่อน
โอ้มัน 35จริงเหรอเนี่ย
ครับผม จริงเนี่ยแม่ ลองชิมดูแม่เป็นไงบ้าง
โอ้
กรอบกรุบ
อืม
หอมไหม
อืมเอากินน้ำแบบ
เป็นไงแม่
ไม่หวานมากหอมใบเตย
กำลังดี
ใช่
ชื่นใจ
อืมอืม
อ้าวสวัสดีครับพี่
พี่เขาจำเราไม่ได้เนี่ยฟิวไม่มา
เราอะจำได้สิน้ำลูกชกโอ้โหน้องไอเดียนี่เอง
ใช่มัน
แผงเล็กไปไหมอ่ะพี่
อลังการมากต้องกินแล้ว
แผงเล็กไปไหมอ่ะวันนี้
อะไรนะ
แผงเล็กไปไหม
แพง
ล็อกใหญ่อยู่นู้นนะ
อ้าวล็อกใหญ่อยู่ฝั่งโน้น
อยู่ฝั่งลานภูครับ
นี่วันนี้เรามาเจอนะครับร้าน ลูกชกน้องไอเดียนะบอกเลยว่า
ใช่นี่เรากินประจำ
ร้านประจำ
ประจำมากเลย
อืม
ร้านประจำจริงแล้วของดีหากินยากนะพี่นะ
ใส่น้ำไม่เตยผมไหม
นะ <laughs> นี่ฝั่งนี้ อร่อยอร่อย
หมดแก้วแล้วนะดูไม่หมดแก้ว
ยังไม่หมดเลยพี่ยังเหลืออยู่
ไม่หมดจะได้ฉี่
อะไร
เขาบอกไม่ต้องเขาโอนรอบได้
ไม่
ไม่เอาไม่เอา
พี่ของพี่อร่อย ผมตามกินตั้งแต่งานก่อนหาไม่เจอ
เออไล่ขิงอะไม่เจอ
แสดงว่าเดี๋ยวต้องไปเที่ยวขอนแก่นแน่เลยเนี่ย
อุ้ยถ้าไปอีสานไม่ได้ไปอ่ะ
ทำไมไม่ไปเที่ยวขอนแก่นอ่ะ
มันไกลอ่ะ
ไก่ตรงไหนเรามันนักท่องเที่ยว
<laughs>
<laughs>
โอนแล้วนะโอนแล้วนะแม่
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ด้วย ไปเดี๋ยวเดินดูก่อนนะทุกคน
เนี่ยแม่สนใจอันนี้
อันไหนแม่
ข้าวพองไอเนี้ย
ฮะ
เราเอาไปปิ้งเอง
ข้าวปลูกงาเหรอ
เออ
ไม่เคยกินเลยนะ
อันนี้เราไปปิ้งเองได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ มีอันนี้จะเป็นแพ็คมาใหม่ๆเลยเมื่อเช้าเอาไปปิ้งได้ทอดได้เวฟได้อบหม้อลมร้อนได้ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วเราใส่อะไรได้บ้างอะ
ใส่อะไรได้บ้าง
หรือว่าอ๋อกินอะ
จะทานคู่กับนมข้นแล้วก็น้ำตาลอ้อย
อ๋ออันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ลองดูแม่
ชุดละ135ค่ะ ข้างในมี4แผ่น
ไปได้มาแล้วนะครับข้าวคลุกงานะครับเดี๋ยวเดินด้วนต่อนะแม่
อืม อันนี้ภาคเหนือนะนี่ไส้อั่ว แล้วก็แคบหมู ฝั่งที่เราจะเดินไปคือ ภาคอีสาน
อ่าฮะ
อืม
อันนี้เป็นเหนืออีสานใช่ไหม
ใช่
นี่เลยนะครับเขาจัดสวยนะ
อืม
แม่ร้านนี้จะเป็นส้มตำโกดังนัวก็มีนะครับนี่ใครชอบส้มตำก็มีนะครับ
อืม อืม
แม่ดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้ภาคใต้
อุ้ยขนมจีนก็มี
เออ
มาแม่ แม่จะกินอะไรขนมจีน
ใช่
เอาน้ำยาอะไรดี
เอาไตปลาเห็นคนๆดีพ่อนะ
อือฮึ
พ่อกะทิเหรอ
นี่
ตัวเองเขาสแกนจ่ายได้อยู่
อือหือแม่เติมผักเลย
อืมหอมมาก
อ่ะเอานี้รับก่อน นี่ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะตักแค่พอทานนะทุกคน
เอาแตงกวาป่ะ
นี่พ่ออยากได้อันนี้แม่อันนี้นี่ผักดองเนี่ย สักหน่อยสักหน่อย มาเดี๋ยวมาชิมกันนะครับเป็นไงบ้างแม่
อร่อยเมื่อกี้แม่เราชิมแล้ว เข้มข้นมากพ่อ
จัดจ้านเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่อยากให้พ่อกินอย่างเลย
<laughs>
อร่อยอร่อย
เข้มข้นใช่ไหมแม่
ใช่ ของแม่นี่อร่อยเลยอ่ะ อืม
เหมือนอยู่ใต้อ่ะ
จริงป่ะ ตอนเราไปอยู่ยะลามีอยู่ร้านหนึ่งอะขนมจีนเนี่ยเขาอร่อยมากเลยนะ ใช่ไหม
รสชาติเขาไม่เพี้ยนอ่ะ
อืม
อร่อยนะ แวะมาเดินอ่ะแนะนำร้านนี้นะครับ
ใช่
เขาจะเป็นตรงซานลานโพนะแล้วก็เป็นโซนปักใต้จะเป็นร้านขนมจีนมีอยู่ตรงนั้นนะลองแวะมาดูนะทุกคน
ใช่จะมี อืม ค่ะ
มาแม่หลังจากที่ทานขนมจีนเสร็จปุ๊บ
อืม
อิ่มเลย
เราก็จะเดินไม่ไหว
<laughs> ขี้เกียจเลยใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเดินดวนต่อดีกว่านะครับ
ไป
<laughs> ใช้คำว่าเดินไม่ไหวแต่เราก็ต้องสู้ใช่ไหมแม่
เออ
ไปแม่
เหลือเชื่อเราชวนซื้อบอกไม่กลัวหนักเฉย
ของเยอะแล้วไงก็เล่นบุกหนักมาตั้งแต่ต้นซอยอะ
เออ
<laughs> พอกลางซอยปุ๊บปวดแขนทันทีเลย
เริ่มขี้เกียจแล้ว
ใช่ครับโอ้โหร้านของดองก็มีนะเพียบเลยแม่
อืม ใช่
กุ้ยช่ายก็มีนะครับ
เกาลัดก็มี
เกาลัดนี่ก็น่าสนนะ
เอาป่ะ
นั่งกินบนรถ <laughs> ก่อนกลับตอนกลับไงขับรถกลับไง
เอามา เขาจะให้เราชิมก่อน
นะฮะนี่ โอ้ย
อืม เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะครึ่งโล
เป็นไงแม่อร่อย
หวาน
อันนี้ของดีนะแม่นั่งรถขับรถเพลินๆนะนั่งกินไปนะ
ส่วนมากแม่เป็นคนแกะ
ใช่
ฟิวกับพ่อเป็นคนกิน
<laughs> อ้าวก็พ่อขับรถไง อันนี้เป็นห่อหมกนะครับมีรวมมิตรแมงดาปลาหมึกกุ้งปูปลานะครับโอ้โห
อันนี้ห่อเท่าไหร่คะ
ค่ะสามหน้าสามห่อร้อย
น่าทานเนี่ย
เอาปลาเอากุ้งเอาปู อย่างละห่อค่ะ
เอาปลาเอากุ้งปูอย่างละห่อ
สามห่อ ใช่ นี่ได้มาแล้วนะ
อือฮึ อ่ะไป
ไป
ของกินค่อนข้างเยอะมากเลยนะแม่
ใช่บางร้านก็เขากำลังจัดร้านแต่บางร้านเขาก็เปิดเยอะแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
นี่แม่โอ้โหนายน้อยหมูย่างเมืองตรัง มาเป็นตัวเลยแม่
อืม โหพ่อ
นี่หมูย่างนะครับมาเป็นตัวเลยนะบอกเลย
น้ำมะพร้าวสักแก้วไหมคะ
เอ้าเรานี่ได้ ไปสองน้ำแม่สนใจน้ำมะพร้าวจัดไป แม่เดือนบอกว่าอยากทานน้ำมะพร้าวนะครับ
สักแก้ว เอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
นี่เลยนะสดๆเลยนะครับ แก้วละ50 บาทแม่ เฮ้ยเจอแล้วจำปาดะทอด
ไหน
โน่นไงแชมป์จำปาดะทอดอยู่โน่น
โอ้ไปต่อแถวสิ
โอ้โห ไม่ทันได้เจาะน้ำบอกต่อแถวก่อนเลย ของดีแดนใต้นะ อร่อยมากนะบอกเลยนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับจำปาดะนะครับต้องชิมแล้วแม่
มันร้อนเลยนะคุณพ่อ
กินร้อนๆนี่แหละได้อรรถรสดี <laughs>
พ่อก็พูดไป
เป็นไงแม่อุ้ยร้อนร้อนร้
มันร้อน
หวานไหม
หวาน แต่กินเนื้อคงไม่ได้อะร้อนมาก
แสดงว่าเพิ่งทอดขึ้นมาใหม่ๆเลย
ใช่
แล้วกลิ่นก็หอมมากเลยนะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยนะครับนี่เราซื้อไป2ชุดนะวันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวแม่เดือนบอกจะไปไหนต่อ
ไปทางโน้นนะคะ
ไปทำอะไร
ว่าจะไปเขียนผ้าแดงพี่เขาบอกว่า มันมีอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดินไปดูก่อน
อ่ะไปได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับไป
ไป
ตอนนี้เราเองไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะครับภูเขาทองนะครับ จะอยู่ข้างบนโน่นเลยนะครับ
ใช่
ขึ้นไปไม่ไหวจริงๆเพราะคนเยอะแล้วเราซื้อของมาเยอะด้วยแต่ว่า
อืม
โซนด้านล่างเนี่ยเขามีให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปด้านบนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ไม่สะดวกขึ้นไปนะ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวต่อแถวนะครับเดี๋ยวให้แม่เขียนคนเดียวนะ
ได้
เขียนให้ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะมาแล้วนี่เลยนะครับ แม่เดือนเขียนให้ใครมั่ง
เขียนให้พ่อฐา
ญาติพี่น้อง400กว่าคนเขียนหมดเลยนะแม่นะ
เขียนได้นะ
<laughs>
ถ้าใครมีญาติเยอะ
ใช่เหรอ
ใช่
นี่คนรู้หมดเลยว่าชื่ออะไรคุณแสงเดือนมั้ง เดี๋ยวให้แม่เดือนเขียนผ้าแดงก่อนนะครับตอนนี้เราก็เดินวนได้รอบหนึ่งพอดีเลยแม่แล้วแม่ดูด้านบนนะครับจะเป็นภูเขาทองนะครับ
อืม ใช่
ถึงเราไม่ได้ไปแม่ เราก็ได้เขียนผ้าแดงแล้วนะครับ
อืม
ไปเดินดวนต่อมีอะไรบ้างไปดูฝั่งนี้ดีกว่าแม่ไป
ไป
ของขายเยอะจริงนะ
คนเขาก็มาถ่ายรูปกันเยอะ
ใช่ครับเราก็จัดด้านหน้าเนี่ยสวยด้วยแม่ดูดิ
อืม
โอ้โหสวยงามนะครับนี่เขาบอกว่า ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นภูเขาทองนะครับ ไปแม่
เราเคยขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะ
ใช่ครับไม่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ไม่ธรรมดา
<laughs> แต่ปีนี้ไม่เอาใช่ไหม <laughs> ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนเคยขึ้นแล้ว
ไปก่อน อืม
เป็นไงแม่งานปีนี้ของเยอะจริงนะ
ใช่ มีแบบว่าหลายมุมมากหลายจุดอืม
ใช่ครับแล้วของกินนี่หลากหลาย
อืม แทบจะทุกภาค
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของกินอีกแล้วแม่
ใช่เหมือนเราเดินไปฝั่งไหนมันก็จะมีของกินตลอดเลยนะพ่อ
มาอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะเราก็ออกมาจากงานภูเขาทองแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากวันนี้แม่
ใช่
เนอะของกินของขายเยอะมากแล้วก็มีความหลากหลายในงานนี้นะครับ
อือฮึ
แนะนำให้มาก่อนมืดดีกว่าถ้ามามืดเนี่ยคนจะเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้น้องฟิวไม่ได้มานะเขาติดเรียนนะวันนี้มีพ่อฐากับแม่เดือนนะมาตะลุยกินนะครับก็ถือว่าสนุกโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย